สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าห้องอาหารเบมารีน่านะคะ วันนี้เจ๊เบมี signature นะคะ เป็นปูนิ่ม ปูนิ่มมาจากจังหวัดระนอง สดตัวใหญ่ด้วย และสดมากเลยนะคะ จะมาเป็นเมนูสำหรับวันนี้นะคะ เจ๊เบได้มาจากจังหวัดระนองเพียง 10 กิโลเท่านั้นนะคะ ขอบอกเลยให้ดูเลยว่าความสดของปูนิ่มเนี่ย สดขนาดไหน ขอบอกเลยตัวใหญ่ด้วยสดด้วยนะคะ วันนี้นะคะห้องอาหารเบมารีน่าเนี่ยก็ได้คัดหาสรรหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพ วัตถุดิบที่สดใหม่ เพื่อที่จะมาให้กับคุณลูกค้าได้ลิ้มลองนะคะ วันนี้เมนูของเรามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เจ๊เบจะแนะนำอันดับแรกเลย ปูนิ่มผัดพริกไทยดำ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ แล้วใครยังไม่เคยทานปูนิ่มผัดฉ่าขอบอกเลยอร่อยจริง ปูนิ่มผัดฉ่านะ แล้วก็ปูนิ่มทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ วันนี้เจ๊เบได้มาเพียง 10 กิโล ใครอยากได้อาหารอร่อยอร่อยฝีมือคุณภาพของโรงแรม นึกถึงได้เลยนะคะ โทรหาเจ๊เบได้นะคะ ในเบอร์นี้เลยนะ 099 969 9342 แล้วเจ๊เบยังรับคนละครึ่งด้วยนะ จะบอกให้ ราคาเพียง 279 บาท แล้วใครมีคนละครึ่งติดต่อเจ๊เบมาได้ มีบริการจัดส่งถึงที่ในตัวเมืองนครราชสีมา ขอบอกสดจริง อร่อยจริง สะอาดจริง นี่เลยเบมารีน่าโทรหากันนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีเมนูคัดสรรเด็ดๆอะไรมาอีก เจ๊เบจะมาบอกให้ฟังนะคะ รับรองนี่เลย วันนี้เราได้มา 10 กิโลใหม่ๆ สดๆว้ายสดจริงสดจริง ขอบอกตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากๆเลยอะแบบน่าทานมากเลย ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง จะหั่นให้ดูก็ได้นะคะ สดมาก ว้าวแหมเนื้อปิ้นๆเลยนะ เนื้อปิ้นๆเลยดูสิว่าโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราเจอกันเท่านี้ ใครอยากทานอาหารอร่อยๆ โทรหากัน 099 969 9342 เจ๊เบมีความอร่อย รอท่านอยู่นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ